มาถึงแล้วเด้อจ้า มาฮอดแล้วจ้า นาคูน้อย มานาคาเฟ่ <laughs> มามุมนี้ต้องพิศวงงงงวย ใส่แว่นตามันเห็นบ่คักก็สิถอดแว่นตาเบิ่ง อันนี้ข้าว อันนั้นสี สีม่วง สีเขียว สีม่วง อันนี้คืออันทาสีเอาเลยแม่นี่ <laughs> นี่แหมคือทาสีเลย ป๊าดน้ำก็พอดีเลย ทำไมป้ายน่ารักจัง บ้านแฟนเก่าสองกิโล จอบลอยเมียเขาสองกิโล <laughs> กิ๊กเก่าสามสิบสองกิโลปัด โอ้สามสิบสองกิโลเมตร โอ้ไกลอยู่ สาวลาวหกกิโล บ้านเมียน้อยสี่กิโล บ้านแฟนเก่าสองกิโลจะสิไปไสหี นั่งดีกว่า มองนี่มันจะสวยครับ เห็นเขาเด้ ปาด สวยมากค่ะ สวยจริงๆ เนาะเสียงโทรศัพท์กระดัง จะเป็นงามหลายเขา ข้าวหลากสี ถ้าเดินไปแล้วห้ามกลับใจ แต่ว่าขอขึ้นไปสั้นเทิงก่อนเนาะ ขอเบิ่งขอชมสั้นบนกันเด้อค่ะ ป๊าดเขาทางนี้ก็งามคักหลาย สีเขียวกับเขางามคักคือดินงามแต่เนาะ บ้านทงสวรรค์ สมชื่อบ้านทงสวรรค์นั่นน่ะ ทุ่งสวรรค์ฉันรักเธอ รักแล้วห้ามกลับใจ โอ้โห <laughs> มาเด้อ มาถ่ายรูปกับ สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ สวยมากมาก ใส่ปีกนางฟ้า นางฟ้า นางฟ้าแบบไม่มีแว่นตาด้วย ต้องลบมือมันบอก สวยจริงๆ โอ้โห ไม่ใช่สี แปลกประหลาดมหัศจรรย์ทางนี้ สระปลา ทั้งภูเขาสีเขียว สีเขียวก็งามงามเบิ่งกำลังม่าน เขากำลังม่าน ข้าวกำลัง สุดยอดมาก เดินลงไปมันมีต้องระวังสักหน่อย ต้องระวังสักหน่อย จืดจืดจืด อ่า หนูสาวในเมืองสว่าง จำเสียงได้บ่
จำบ่ได้
บ่โอ้แสดงว่าลืมกันแล้ว เป็นโฆษกเมืองสว่างแดนดินมาโดนแล้ว มื้อนี้มา
สาวน้อยเมืองสว่างนี่บ่
ส้ม จ้า แตะกอนหนูกับมาเอาบุญทั่วบ้าน
จักอันสถานี
ห้วยม่องทองสวรรค์ท่าศิลา จ้าแต่ว่ามื้อนี้มา อ่านเพิ่นซื้อหยังเกาะครูน้อย
น้อยทวีชัย
ครูน้อยทวีชัยแล้วก็ซื้อคาเฟ่ซื้อว่า มานาคาเฟ่ ตั้งอยู่บ้านธงสวรรค์ ตำบลท่าศิลา อำเภอสองดาวจังหวัดสกลนครกินหยังเดี๋ยวนี้ ซิมน้ำเนี่ย อันเป็นคุณพ่อคุณแม่บ่จ้ะ
ค่ะ
โอ้ ตอนนี้หนูเฮ็ดช่อง YouTube ช่องจำลองลิ้นเงิน ชาแนล ค่ะ ก็เลยอยู่ว่างๆก็เลยออกมาหาเลาะหาเที่ยวก็สิมาเอาไปโปรโมททั้งช่อง YouTube ให้เพิ่นนำ จ้ะมารีวิวจ้ะมาเที่ยวมาอุดหนุนพร้อม ค่ะ
แล้วก็กาแฟ
ชาเขียวชาเย็น กาแฟ
โกโก้
โกโก้ เอาคาปูชิโน่ เย็นหนึ่งแก้ว แล้วก็เอา ชาเขียว เย็นหนึ่งแก้วหวานน้อยนะคะ เอาหวานน้อยไม่เอาหวานเยอะ อืมแสดงว่าอนาคตก็ติดติดแอร์ได้เนาะ
แม่นค่ะ
อันนี้คือด้านในของครูน้อยมานาคาเฟ่ เพิ่นเปิดได้จักมื้อแล้วก็
เปิดได้สี่มื้อ
อันมื้อวันจันทร์นี่ล่ะ
โอ้ เปิดได้สี่มื้อโอ้ดังเร็วอยู่ต้น เฮ็ดออกโซเชียลเนาะ <laughs> วันนี้ก็ออกช่อง YouTube เด้อช่องจำลองลิ้นเงิน ชาแนล เด้อ อีหลาคนสวยซื้อว่าหยังผู้เฮ็ดกาแฟหืม
ชื่อแก้วค่ะ ชื่อแก้วค่ะ
น้องแก้ว เป็นผู้ บริหารจัดการเป็นผู้ขายเป็นผู้ส่ง
จ้า
กาแฟเนาะ
ค่ะ
ขายดีบ่แต่ละมื้อ
ได้เรื่อยๆค่ะ
ได้เรื่อยๆอยู่อันไปส่งฮอดบ้านพร้อมติคือเห็นขี่มอเตอร์ไซค์
แม่น ส่ง อั่น นำในบ้าน
น้ำเลาะไก่นี่แม่นบ่
ค่ะ
อืมอันสั่งจักแก้วยังค่อยไป
ก็แล้วแต่
เอา
แก้วหนึ่งก็ไป
บ่ห่วย ให้ได้สิเหลือค่าน้ำมันจะนะ
ไปส่งให้แหน่เด้อสว่างแดนดิน
ไปส่งในเด้อสว่างแดนดิน
ไกลบ่ไป
<laughs>
พาไปหลอกกัน อันดอกญี่ปุ่นนี่ก็มีนะคะ นี่เห็นบ่นี่ดอกญี่ปุ่น
ซากุระซากุระ
ซากุระญี่ปุ่น อันนี้แนวเขาเด่นเนาะขั้นเขา อืม นี่ก็มองนั่ง <laughs> มองนั่งสไตล์ สไตล์คนสวย โอ้ action <laughs> อึบ เคยเห็นบ่กล้วยสีแดง <laughs> หมู่บนเขียวเบิดได้นี่แต่ว่าอันนี้ <laughs> สีแดง <laughs> โอ้ย เหลือสีจากท่านี่ก็มาท่าแล้วเป็นกล้วยสีแดง มามาเบิ่งเขาพี่น้อง นี่ บ่น่าเชื่อว่าเป็นเขาที่ราคาแพงที่สุดในโลก ข้าว เมล็ดละ เท่าไรก็
หนึ่งบาท
เอ้ยหนึ่งบาทบ่ พ่อตาเม็ดเท่าไรก็พ่อตา โอ้เขาเม็ดละบาทบ่ โอ้กิโลละหมื่น อันกิโลหนึ่งได้ประมาณจักเม็ด โอ้ ข้าวเม็ดละหนึ่งบาท
กิโล
กิโลละ
หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นบาท เม็ดเดียวไม่ขาย ขายห้าร้อยเม็ดขึ้นไป ห้าร้อยบาท เอาจองไว้ปีนี้ปีหน้าจังค่อยสิได้ เพราะว่ามีผู้ซื้อเบิดแล้วนี่ หน้าทงนี่ <laughs> ขายข้าวได้แพงที่สุดในโลก <laughs> สมซื้อบ้านทงสวรรค์ นี่คือบ้านของสวรรค์ อันทางนี่ก็แม่นหน้าบ่ค่ะนี่ เขียวเขียวๆนี่ แมนโอ้ยเพิ่นคือเฮ็ดหน้างามคักแท้ ขนาดอันเขาเขียวแบบโบราณนี่ก็ยังงามกระดอกกระเดียไหม ป๊าดแต่ว่าอันนี้อยากเตี้ยเนาะเตี้ยจักหน่อย สิเป็นประมาณพันเขาดอเนาะนี่เนาะ จะได้เกี่ยวก่อนหมู่ อ่ะอีกหนึ่งที่ ถ้าคนถ่ายมาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ามันจะสุดแล้ว หรือจะเอานาเขียวด้วย Action Action <laughs> ไป ตามนี่ละเดี๋ยวไปทางผุนมันยังสวย เหมือนข้าวดอ อุ้ยน้องคนสวยจะเอากาแฟมาเสิร์ฟแล้ว ตามมาเร็วๆต้องไปเสิร์ฟถึงชิงช้าเร็วๆ จังพึ่ง เสิร์ฟทอดพิซซ่าสิ ตามมาเร็วๆเขาขาวกล้องน้ำกัน เป็นยังอย่างเนาะที่ซ่านี่เนาะ บ่พร้อมนั่งบ่หรือได อันไหนคือคาปูชิโน่ คาปูชิโน่เย็นหวานน้อยนะคะนี่จากครูน้อยมานาคาเฟ่แก้วเท่าไหร่คะ
ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้าบาท
ขายถูกจัง
ทำไมขายถูกจัง
<laughs>
เมื่อไหร่จะได้กำไร
เพิ่นว่าอยู่ เพิ่นว่าอยู่บ้านนอกค่ะ ก็เลยไม่ได้ขายแพง
โอ้ ยอยู่บ้านนอกก็ขายแพงเนี่ย เอาสามสิบห้าบาทลดอันนี้เด้
ค่ะ
ชาเขียวหวานน้อยแก้วละ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าบาทสองแก้วนี้คือ ห้าสิบบาทโอ้ยสงสัยจะได้ให้ติป เนาะ เอาฝากถือซะก่อน <laughs> ถ่ายรูปก่อน ถ่ายไหม ถ่ายแอคหน่อย จะขี่ชิงช้าได้ป่ะนี่จะฝากถือป่ะเด้ <laughs> ฝากถือไปไปพุ่นกัน โอเคเดี๋ยวเราค่อยไปแอคถ่าย ขอนั่งชิงช้าหน่อย มันตกลงนี่รับผิดชอบเด้อคุณตาครับคุณยาย ถ้านั่งเอกตกลงนี่ วันนี้ตั้งใจมา ทงหน้าเงินล้านเด้อค่ะนี่ ขายเม็ดละบาท เมล็ดข้าวมีสีชมพูสีม่วง สีเขียวสีขาว สีขาวก็มีบ่ยาย โอ้อันนี้สีขาวเนาะนี่เม็ดเขาจะเป็นสีขาว อ่ะ เอามาเด้อพี่น้องเด้อมาอุดหนุน ผู้น้อย มานาคาเฟ่อยู่บ้านทงสวรรค์ ตำบลท่าศิลาอำเภอสองดาวตามรอยสาวในเมืองสว่าง มาสนับสนุนความคิดลูกหลานผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่น มันมีความคิดพัฒนาแปลกๆแต่ว่ามีมูลค่าสูง คุณยายหนูจองในเด้อจักห้าร้อยเด้อ หนูเสียไปปลูก <laughs> ไปปลูกอยู่ช่องดาวและดีโอ โอเค บาท ขายให้หนูหน่อย น้ำนี่มันตั้งซ้ำนี่บ่จ้าหรือว่าอัน คุ้มไว้ ที่อันเขียวๆนี่แม่นี่หยังคุณตา หยังคือเท่า เท่า คือเท่าเด้เนาะ แต่ว่าอันสิเป็นคล้ายๆกับอันอิหยัง พืชน้ำ โอ้สุดยอดขายให้หนูหน่อย ฮัลโหลสวัสดีค่ะกินแล้ว
กาแฟเหรอกาแฟเกาหลีกินแล้วก็
หอมบ่
แบบว่า หอมหอมหลายแล้วก็แบบว่ากินแล้วแบบว่ามันมีแฮงเฮ็ดเวียกสบายสู่เวียกได้
มีแห้ง สู่เวียกเฮ็ดเวียกสบายมากมันบ่
กินนี่เฮ็ดเวียกไงหาวดองๆ
น่าแม่นบ่กินแล้ว
หาวดองๆเลยเฮ็ดเวียกน่ะสบาย
เฮ็ดเวียกหาวดองดองค่ะแปลว่าขยัน
แน่น คักหลายคักหลาย
คักคัก